ใบคอกใบคูน
ครับตอนนี้ก็
มาเน็บน้ำ
เป็นการนำเข้าเปลือกนะครับ
เอา
เข้า
ได้ใบไร
คูณ
สู่
อันนี้บ่
ไปคูนก็อยู่หันป่าไว้ลูกไป
เอา ย่อมาดู
โรงเรือนนะครับผม
ต้นยอเดี๋ยวได้อยู่บ่
ทำพิธีเชิญพระแม่โพธิ์ศพขึ้นแล้วนะแม่จะทำนะ
นะครับ มาเบิ้งนะครับมาเบิ้งครับมาเบิ้ง แม่คำใสนะครับแม่คำใสจะกัน
คูนก็ ดอกดาวเรืองก็ไม่ได้เนาะดอกดาวเรือง
เชิญแม่โพศพเข้าสู่ยุ้งฉางนะครับผม เพื่อเก็บไว้นะครับ นำไปสีกินนะครับผม ก็เป็นนั้นว่าได้35กระสอบนะครับ
เอาขึ้นไปก้อนไปกวาดออกไปเร็วๆขึ้นกวาดเลย กวาดมันออกกวาดออกมองมันเป็นหุ่น กวาดสิ่งไม่ดีออก เฮ้ย เอามาก่อน
อะไรอ่ะ
ต้นคูณ
อ๋อ
ใบคูณใบโยนอ่ะ
ใบไม้ใบไหล เพิ่นว่าโอ้ยลืมปิดเอามาที่เอก
<laughs>
มาที่เอกลืมปิดเอาห่วงสองห่วงสองห่วงสามห่วง
นี่ครับวันนี้เราก็ จะได้มาเห็น
อันนี้ก็เขาคือกัน
ความเป็นชนบทนะครับ ที่มีผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับได้สืบทอดต่อๆกันมานะครับในการอัญเชิญ
ได้ได้บ่
แม่โพธิ์ศพนะครับเข้าสู่ยุ้งฉางนะครับนะ
คอยเมียเข้าก็อยู่หันละเนาะ
โอ้อยู่นี่ทั้งเบิดเนาะ
ขอโทษที่เฮาได้เหยียบได้ยำ
อันนี้เหี่ยวก็ไปเอา
โอ
เพิ่น้
ย
ใบต้นคูณนะครับผม
ภาษาไทยเรียกต้นกระปะพฤกษ์กับต้นไม้ประจำชาติ
ไปหาเก็บเอาดอกไม้ มัดเลยลูกมัดเบิดนั่นละเอาใส่เบิดเลย
เดี๋ยว เอาหมองได้เนาะ
ดอกไม้จะเอาดอกมะเขือเอาเลยบุมีดอกอีกทางนั้น
นี่ไงดอกมะเขือมีนี่
โอ้ย
บอยังเสียมากขึ้นที่หลังยังเสียมาขึ้นที่หลังเอาคูนก่อน
เราก็ซื้อประจำแท้เพิ่นพาเฮ็ดเอาเว้าก่อนเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเองดอก
น่ะป้าเนี่ยสอบทับอยู่ ไปเลยยิ้มมาเลยนะพ่อมึงด้วยมันเห็นผมมันยิ้มที่เราอยู่
จื้อเด้อคนบ่เคยเห็นฮะค่อยบ่จื้อได้เบิดไอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ แม่โพธิ์ศพคุณพ่อคุณแม่ข้าว ลูกได้เหยียบได้ย่ำก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ขอเชิญขึ้นเล้า นะคะคุณพ่อคุณแม่ข้าวมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำบุญทำทานเนาะสาธุสาธุ ขอให้ค้ำคูณลูกหลานแล้วก็เลี้ยงดูปู เสือลูกเด้อขอให้คูณขึ้นคูณขึ้นนะคะแม่ข้าวอยู่ไหนพ่อข้าวอยู่ไหนก็เชิญขึ้นเล้านะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะวันเป็นเศรษฐี มีข้าวเยอะนะคะสาธุสาธุ
มาบัดนี้ทีนี้มา คุณข้าวคุณน้ำเนาะ
ขึ้นเด้อคุณเจ้า
นี่ยังอะไร
คุณข้าวคุณน้ำเลี้ยงมาพระใหญ่เพิ่นว่าเอาไปไว้ที่แก่สีมุม
เด้อ จ้า
เอาผัดเหี่ยวมาซ้ำกับตานี่ขึ้นมาฮอดบ้านฮอดเฮือนผัดโอ้ยเต็มบ้านเต็มสองคนว่า
เต็มเล่าเนาะ เนาะ
มาจับมันมา เอา
เงียบฟังขอไปปึ๊บนี่บ่
คำคูณคนคูณค่ะ
ขึ้นมาเน็ตเลยนะเดี๋ยวเอาเนี่ยตักขยะก่อน
นี่
ขอให้เหนือ ทุกอย่างนะคะ หันไปทางทิศเหนือก็ขอให้เหนือทุก อย่างขอให้เหนือ
พูดนะเขาบอกเขาเราอยู่ในนี้ให้เบิด
สาธุ เต็มแล้วรวมแล้วนะคะ
ครับนี่ก็เป็นประเพณีภูไทยนะครับผม
จ้ะ
นะครับ
ก็ข้าวอยู่ไหนก็จะมาอยู่ตรงนี้
ทางจังหวัดสกลนคร
ปัดสิ่งไม่ดีออกหมดแล้วบ่เจม
จะหมดแล้ว
มีแต่สิ่งดีๆเข้าไป
เดี๋ยวเชื่อกระตามาหน่อยๆนึงหรอกผลมาฮอดเหล้าฮอดนั่นแล้วครับเต็มล้อเต็มเกียนผู้เฒ่าว่า
นกหนู ปูจีก็อย่าให้มาใกล้
โอ้ยรถคันนี้จะได้บุญหลายอยู่นะเนี่ย
นั่นนะ
โอ้ย
มาตั้งแต่ขนมาแหละขนมาจนขนเข้ายุงว่ะ
คน นั่นแหละนั่นแหละก็ข้าว
มาตั้งแต่ขนจากข้างทางนะไม่ใช่ขนจาก
แสดงว่ารถคันนี้มีโชคมีลาภเด้อนี่
เออ
เดี๋ยวจะ442นะคะ แล้วก็4423ค่ะ
4423
เอามา
เร็วๆไอเหี่ยวมันเห็ดเร็วอยู่ดอก
เอาละ
เอาสิ่งไม่ดีออก
คนตากมาเร็วแบตจะหมดแล้วครับเร็วๆครับเหลือ2 ขีด มาแบบนี้
ไป ต่อกันเลย
น้ำหนึ่งอยู่บ่
นับหนึ่ง
คนหนึ่งเข้าไป
ไปเลี้ยงคนหนึ่ง
หูจักความไอเหี่ยวมันเลี้ยงเป็น
เทนี่บ่ เทนี่บ่
บที่แล้วห้ากระสอบที่เหลือมากระสอบ
มาแล้วเอาขึ้นเป็นกระสอบเลยผู้ใดสิเท
โอ้ยการเดียวจะพอแล้ว
เบาเอ็ดมองเยียบสิก่อน
ปึ๊บ
นะ
ไอเจมเอาขึ้นนะแม่พัด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าบ่แห้งบ่เจ้าบ่แห้งเอาซ้อนกันอีกนี่ เอาขึ้นนี่เลยปึ๊บ
ยกขึ้นนะแม่เจมทาหยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองก่อน
ดูก่อนเอาเลยแม่นี่
เอา
เอา
ห้องกันอีกห้องอันนี้ก็ได้นี่กันบ่แห้งนะ เอา
เอาไว้ห้องกระสอบเขาได้
ห้องอีก
ห้องเหยียบได้มั้งนะ
สี่ละ
ได้หรือวะเอา
อันนี้เขาจะตั้งให้เจ้าที่
ห้า
ตั้งเลย
หก
ต้องรอ
นี่
นับดู
สอง
เดี๋ยวมันบ่เข้าช่วงนี้นี่ นี่บ่
ยิงเอาแน่มือเป็นนี่ที่เวลา
เยอะ
เออ
เอา
นั่น
ไปไป
เจ็ด
จะไปตั้งที่นั่นละแก้ว
นับดีๆเลย
แปด
การอยู่บ่
มาตามพวกกับที่ห้องอีก
โอ้ยเฮ็ดให้เจ้าสบายนี่นะ
เก้า
โง่นี่หวะ
10
นกเอ้ย
เฮ็ดจะมันหักจะได้
แก้วแก้ว
11
การอยู่บ่
12 13
เดี๋ยวม้วนวิธีเลี้ยงเนาะเขาวางแผนก่อนได้ก่อนสุก
14
แมน เดี๋ยวยังมวยค่ะ ยังไม่ทันได้คุยครับ
เออ
15
ปึ๊บนะ
16
ปึ๊บนะ
17
ปึ๊บ ไปเลย นี่วะ
ได้อยู่
ชอบแล้วเว้ย
18
35บ่
35เจ้า
8
โอ้ยบึ้งดีกว่า
35 กระสอบเนาะ
19
ได้
20 21 22
แล้วลงมาอยู่ใต้กูไปได้หัวหน้าเลยตายแล้วฮะ
23
โอเคแล้วคุณไปส่งที่
ฮะ
ยก แล้วไปอยู่ โอ้แง่แง่ไปโอ้โหร้ายไปเลย
ฮะ
ดีแล้วนานถูกต้อง
24
มันไกล นั่นละตั้งเลย
25
เฮ้ย นั่นคันกันย่างไปเอาเลย
26
ทำได้ค่ะ
27
เบ็ดจะหมดแล้ว
เอาค่อยเขา
28
วางละ
29
ฮะ
โอ้ ทาง ไอ้ก็เจือ
30
ตกลงพันแล้วก็พี่พาไปนะ
เอาดีๆ
35 สอบเนี่ย
มือพาเราไป ละเอาแข็งแข็งบึ๊บ นะ
30แล้วใช่ไหม
เป็นอะไร
35
ในการอยู่วะ
ไปการไปการ
ทั้งหมด 35 สอบ
อืม เพราะว่าไอ้นั้นไอ้ครึ่งนั้นไอ้เจมเอามาให้ไก่
อืม
ก็กระสอบ
เอาแล้วแม่รู้ได้ไงว่าจะ36 กระสอบ
เออละยิงเอาเลยนะลำ
36เพราะว่า มันเป็นมัดมันเหลืออยู่สี่ ก็ไอ้เจมเอามา
ไม่ใช่แม่คำนวณจากไหนแม่ถึงรู้ว่าข้าวเปลือกจะมา
อ๋อมันเป็นมัดมัดละ10ก็เอา 40
อ๋อ
ฮะ
กระสอบมันเหลืออยู่สี่เพราะว่าไอ้เจมมันไม่เต็มมันก็เอามาให้ไก่มันครึ่งกระสอบ
อืม
ปึ๊บนะ
นึกว่าคำนวณมาจากนา
บ่ธรรมดาบ่
ดี
ไม่ใช
คำนวณ
่
ถอยหลังมันยิงลงไปห้ามถอยหลังตรงมานักเกม
กระสอบ
35บอก
35 สอบ ทั้งอันนี้ด้วยเมื่อกี้นับไปแล้ว
อ้าว นับไปแล้วบ่นี่
นับแล้วเรียบร้อย
ไปให้เบิด
ยกขึ้นมาให้หมด
เป็นไร
อันนี้ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ายังไม่
ไม่ได้เกี่ยว
เออเห็นอยู่
ลงไปเรียบร้อย
ก็พรุ่งนี้ก็เกี่ยวได้
เสียยัน เอ็ดดิ้งฮะ เอ็ดเบียดรถแง่มือวะ
เป็นอะไรในการอยู่วะ
ว่ายังไงคุณแม่มาดู
ครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผม มีพิธีปิดมีพิธีปิดยุงอีกไหมเนี่ย
มาให้แม่เปลี่ยนล็อก เรียบร้อยขึ้นมาดู
ล็อกกุญแจ
แล้วก็จะเอาอะไรให้อะไรก็
รีบ
จะลงไปซื้อ
กินอะไรย่างกันแหละ
ปิดบ่ทันได้เอาซื้อเขากุญแจล็อก
ดึงเอาเนี่ยครับดึงเอาเนี่ยคุณย่า
ช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวคาน
เดี๋ยวไม่เอาบันไดมาให้แม่น่ะ
โอ้ยแม่ไม่ได้ซื้อ
บันไดสามขั้นก็มีเอาไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้หนูไม่ได้อยู่บ้านนะอย่าเพิ่งพูด
เรื่องว่าเนี่ยอย่าโยนไปที่ว่าเนี่ย
นี่ตัวนี้มันดอกแล้วนี่
เออบ่ว่า
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอก
ว้ายเนาะตลอด
เนาะนี่เดี๋ยวผู้สาวจบเล่าขึ้นมา
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตอนนี้นะครับกับชนินทรฟาร์มไส้เดือนพารวยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับกำลังทำอยู่นะครับผม ครับก็ฝากติดตามกันต่อๆไปนะครับขอบคุณนะครับ